สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับเซลล์2จากเต็นท์โยรัชดานะคะ วันนี้นะคะ2จะพาทุกคนเนี่ยมาดูรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นั่นก็คือเจ้า Benz GLA 250 AMG Dynamic คันนี้นี่เองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นโฉม AMG นะคะ เป็นตัวที่ facelift แล้ว เป็นรถปี 2018 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวสองจะพาทุกคนเนี่ยมาดูรีวิวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในกันค่ะ มาเริ่มจากตัวไฟหน้ารถนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ส่วนกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสีเงินนะคะ เป็นโฉม AMG นะคะสำหรับล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 19 นะคะ เป็นตัว AMG เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะเป็นกระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นกระจกพับเปิดปิดออโต้นะคะ เดี๋ยวมาดู สำหรับภายนอกคันนี้นะคะ จะออกเป็นโทนสีเทาสีเทาเข้มนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะของตัว GLA 250 นี้นะ เดี๋ยว2พามาดู ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขาก็ถือว่า กว้างไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ตัวนี้มีที่บัง ของด้วยแล้วก็ส่วน ตัวปิดนะคะจะเป็นประตูปิดไฟฟ้าค่ะตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าด้านข้างด้านหลังแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันค่ะค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นออกโทนสีดำนะคะ คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง Alcantara ก็คือ กึ่งกำมะหยี่กึ่งเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะสำหรับตัวออปชันนะคะของรถ GLA 250 คันนี้เนี่ย คันนี้ก็ จะสั่งการด้วยระบบ iDrive นะคะ เหมือน Benz ทั่วๆไปเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light ให้ เป็นลูกเล่นเป็นสีสันให้ทั้งหมด 12 สีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่เลยเบาะคู่หน้านะคะ ส่วนเลขไมล์นะคะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 59,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ส่วน ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะแบบ Memory Seat ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ ค่ะในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำเหมือนกันเนาะแล้วก็ด้านตรงกลางเนี่ยก็จะมีพนักแขนนะคะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะคะ นั่งสะดวกสบายถือว่า นั่งสบายเลยไม่แคบมากนะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมันเป็นตัว top สุดแล้วก็ออปชั่นเน้นๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ มีหลังคาซันรูฟด้วยนั่นก็คือหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูภายหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ สภาพภายนอกเนี่ยสภาพดีเยี่ยมใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ยเราจะมีการรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะ คือรับประกันรถเนี่ยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้หรือตัดต่อตัวถังนะคะ อันนี้คือคุณลูกค้าสบายใจได้เลย เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะ ตัวนี้เป็น Benz GLA 250 AMG Dynamic นะคะ ปี 2018 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แจ้งว่าดูคลิปจากที่เซลล์2รีวิวมานะคะ รับส่วนลดทันที 60,000 บาทนะคะ เท่ากับว่ารถคันนี้จะขายอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการ ขอคำปรึกษานะคะในการซื้อรถหรือการจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทักส่วนตัวมาหา2หรือที่โทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์ 0950044999 นะคะ หรือว่าติดต่อทางช่องทางเพจโยรัชดาสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีเจ้าที่แอดมินคอยให้ข้อมูลคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับรถคันไหนนะต้องฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ